เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ จับผีเรียกค่าไถ่ เก๋งอเมริกันรุ่นกลางเก่ากลางใหม่สีดำสนิท ค่อยๆขับเคลื่อนเข้ามาจอดเทียบหน้าบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ในสวนยางเมืองตราด กระทั่งเข้าที่เรียบร้อย ชายฉกรรจ์หลายคน พากันเปิดประตูรถก้าวปราดลงมาอย่างคึกคัก เหลือเพียงสองคนสุดท้ายที่ก้าวลงจากเก๋งอเมริกันค่อนข้างทุลักทุเล เนื่องจาก ชายวัยสี่สิบเศษ ต้องหิ้วปีกชายร่างเนื้อหุ้มกระดูกลงมาด้วย ชายฉกรรจ์ทั้งหมดเป็นแก๊งโจรเรียกค่าไถ่ ชายวัยดึกสงัดร่างผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเป็นเจ้าทรัพย์ ถูกลักพาตัวมาเรียกค่าไถ่จากบุตรหลานในตระกูลซึ่งฐานะมั่งคั่งร่ำรวย ท่านคือคุณหลวงหัสเดชมหาเดชาชัย ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง นับอายุถึงปีปัจจุบันนับกว่าหนึ่งร้อยปีเศษ ป่วยเป็นโรคสารพัดโรค อาศัยโอสถสรรพคุณสูงเยี่ยมเช่นกระชายดำราชาแห่งสมุนไพรไทย โสมเกาหลีอายุ หนึ่งพัน ปี แก่จัดจนมีรูปร่างเหมือนเด็กทารก มีหน้าตาคิ้วคางแขนขาครบถ้วน จึงสามารถดำรงสังขารของคุณหลวง ให้อยู่ดูโลกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้ว ในแบบเจียนไปเจียนอยู่ ชั้นบนของบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ คุณหลวงถูกหิ้วปีก ขึ้นไปนอนแผ่สองสลึงบนเสื่อจันทบูร มีหมอนหนุนหัวเก่าเครอะให้ท่านหนึ่งใบ และใช้กระสอบข้าวสารแทนผ้าห่ม ให้ท่านบรรเทาความหนาวกลางเดือนธันวาคม ในก้าน หัวหน้าโจรเรียกค่าไถ่ร่างสูงโปร่ง ฟันหลอเกือบหมดปาก กำลังนั่งเด่นอยู่ที่ชุดโต๊ะเก้าอี้เหล็กพับ ซดเบียร์ดีกรีแรงไปพลาง โทรเข้ามือถือบริวารชื่อไอ้ม่องไปพลาง เพราะขนาดนี้ ในม่อง ทำตัวเป็นหน่วยจรยุทธ์อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ป้องกันตำรวจสืบรู้จากเครื่องมือสื่อสาร เฮ้ยนี่กูพี่ก้านนะ ตอนนี้มึงอยู่ไหนวะไอ้ม่อง
อยู่นครสวรรค์มีอะไรว่าไปเลยลูกเพ่
กูลากคอคุณหลวงมหาเศรษฐีมากักบริเวณในสวนยางของมึงแล้ว มึงจงโทรเข้ามือถือของนายดำเกิงบุตรชายคนโตของคุณหลวง แจ้งให้เขาทราบว่าบัดนี้ พ่อบังเกิดเกล้าของเขาถูกกูจับมาเรียกค่าไถ่
ต้องบอกไหมว่าถูกพี่ก้านไปลากคอพ่อเขามา
เฮ้ย บอกกูก็เสร็จมาก้องดองเท่านั้นเองสิวะไอ้นี่ บอกแค่ถูกขบวนการรักษาความยุติธรรมเป็นผู้จับกุมพ่อของเขา ขณะนี้ขบวนการเรา ต้องการทุนสนับสนุนเพื่อประกาศความยุติธรรมให้แพร่หลายขจรกระจาย จงนำเงินสด หนึ่งพัน ล้านบาทมาไถ่ตัวพ่อโดยด่วน แล้วพ่อผู้ชราภาพจะปลอดภัยไร้อันตราย วางสายจากในม่องยังไม่ทันจะซดเบียร์ต่อ มีเสียงแหบแห้งแว่วมาจากเสื่อจันทบูร ซึ่งปูให้คุณหลวงไปตามมีตามเกิด
เฮ้อเฮ้อ เรียกค่าไถ่ฉันตั้งพันล้านเชียวหรือในการ แกโง่มากที่เข้าใจว่า คนแก่ไกลหลุมไกลโลง มีค่ามากสำหรับบุตรหลาน
ในก้านปลายตาไปยังคุณหลวงผู้นอนแน่นิ่ง มาตั้งแต่โดนฉุดกระชากจากเตียงอันอ่อนนุ่ม ในคฤหาสน์หรูกลางกรุง ท่านดำรงความเงียบอยู่เช่นนั้นเหมือนเสียชีวิตไปแล้ว เพิ่งจะเอ่ยปากพูดจาก็เดี๋ยวนี้นี่เอง คุณหลวง มีไอเดียอันใดว่าไปได้เลยขอรับ กระผมพร้อมจะเงี่ยหูฟังทุกประโยค
ฉันหมายความตามที่พูด
โปรดพูดให้กระจ่างเถอะขอรับ กระผมสมองหมาปัญญานิ่มยังเข้าใจไม่กระจ่าง
อ๋อ ก็ลองใช้หัวแม่ตีนตรองดูสิในการ ฉันทำพินัยกรรม ยกมรดกให้ลูกหลานไปหมดตั้งนานแล้ว พวกมัน ภาวนาอยู่ว่าอยากให้ฉันรีบตายในวันในพรุ่ง มีหรือที่หน้าไหนจะยอมเสียสตางค์มาไถ่ตัวฉัน
อ้าว งั้นกระผมก็คว้าน้ำเหลวนะสิขอรับคุณหลวง
ยังไม่แน่ถึงขนาดนั้นหรอก
หมายความว่าก็ไรมิทราบขอรับ
เฮ้อเฮ้อ ถ้าฉันให้ความร่วมมือกับในการ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งลูกหลานบัดซบสารเลวของฉันคงคาดไม่ถึง
ฮ่า คุณหลวงนอนสงบนิ่งอยู่ในโอบอ้อมของกระสอบข้าวสารแทนผ้าห่มนวมหนานุ่ม ปิดเปลือกตาพูด ชนิดที่ใครไม่ใช่คนโคตรสังเกตจะไม่เห็นปากขยับเป็นอันขาด
มรดกของฉันมีตั้งหลายหมื่นล้าน จากการคดในคองอในกระดูกสมัยที่ยังรับราชการ เวรกรรมมีจริง จึงตามสนองตอนฉันแก่เฒ่า มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
พวกนั้น สิ้นความเคารพยำเกรงคุณหลวงงั้นหรือขอรับ
สิ้นยำเกรงอะไรได้ในการ มันเคารพแทบจะกราบตีนฉัน เช้าสายบ่ายเย็นไม่เว้นว่าง กระทั่งฉันตายใจ ยอมทำพินัยกรรมแบ่งทรัพย์สินให้ ไอ้หอกคุดพวกนั้น
ในก้านยุติการดื่มเบียร์ เงี่ยหูฟังไม่ยอมตกหล่นแม้แต่คำเดียว เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่เหยื่อเรียกค่าไถ่ให้ความร่วมมือกับโจรอย่างนี้ กรุณาเล่าต่อไป กระผมพร้อมที่จะประท้วงความยุติธรรมแทนคุณหลวงทุกขณะจิต
ไอ้สารเลวพวกนั้น ฮุบเอาพินัยกรรมไปเก็บไว้ ใช้เงินฟาดหัวไอ้ทนายตัวดีให้ทำเฉย ฉันโทรเรียกเท่าไรมันก็ทำหูทวนลม เพราะฟาดเงินจากลูกหลานฉันจนพุงกลางแล้ว
ให้กระผม ส่งมือปืนไปส่องกระบาลไอ้ทนายนั่นดีไหมขอรับ
ไม่จำเป็น ในการจงสั่งบริวารที่ชื่อไอ้ม่อง ให้เขาโทรหาลูกชายคนโตของฉันแล้วบอกมันตามที่ฉันแนะนำดังนี้
คุณหลวงแนะว่า บัดนี้มหาโจรเรียกค่าไถ่ ยินยอมจัดการหาทนายให้ท่านหนึ่งคน เพื่อทำพินัยกรรมฉบับสุดท้ายขึ้นใหม่อีกหนึ่งฉบับ ตามประมวลกฎหมายแพ่ง การทำเช่นนี้สามารถลบล้างพินัยกรรมทุกฉบับ ที่เคยทำมาก่อนหน้าฉบับสุดท้าย ถ้ายังอยากได้เงินส่วนแบ่งจากกองมรดก จงส่งพินัยกรรมฉบับในครอบครองคืนให้คุณหลวง โดยส่งผ่านทางมหาโจรซึ่งบัดนี้เป็นพันธมิตรของคุณหลวงไปแล้ว ถ้าดื้อไม่ยอมทำตามคำสั่งจะตัดออกจากกองมรดกโดยไม่ฟังเสียงอุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้น ในก้านน้อมเรียนถามท่านว่า ตนจะได้ประโยชน์อะไรจากการร่วมมือเช่นนั้น คุณหลวงนอนแน่นิ่งไปพักใหญ่เหมือนตายไปชั่วขณะ ก่อนจะฟื้นขึ้นมาอธิบาย
ประโยชน์มีมากมายไม่รู้จบ ฉันจะให้ในการหาทนายมาจริงๆ การทำพินัยกรรมจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ขู่ลูกหลานของฉันเฉยๆฉันจะตัดเงินพวกมันเหลือเพียงคนละหนึ่งในสิบของที่เคยมอบให้ โดยนำส่วนที่ตัดออกมาเข้ามูลนิธิคนชราแห่งประเทศไทย ตัวในการเอง ฉันก็จะมอบให้ หนึ่งพันล้านบาทเป็นค่าเหนื่อย
โอ้ย ในก้านร้องอุทานเหมือนถูกยิงเข้ากลางหน้าอก ต่อให้ฝัน ก็ยังฝันไม่ดีสุดขีดถึงขนาดนี้ อันที่จริงเขาเรียกค่าไถ่ส่งเดชไปอย่างนั้นเอง กะว่าได้สักห้าหรือสิบล้านก็ดีใจรากเลือดแล้ว คุณหลวงมีบัญชาเท่านั้นก็ปิดเปลือกตาหยุดหายใจชั่วคราว จะหายใจต่อตอนไหนในก้านไม่ทันสังเกต เพราะรีบไปจัดการตามคำสั่งโดยด่วน ในที่สุด พินัยกรรมฉบับที่ลูกๆหลานๆเก็บงำไว้ ก็ถูกส่งผ่านมือโจรมาถึงคุณหลวง หลังจากท่านนอนห่มกระสอบข้าวสารอยู่บนเสื่อจันทบูรครบเจ็ดวันพอดี ไม่รู้ว่าบรรยากาศในสวนยางสุดแผ่นดินตะวันออกเช่นเมืองตราด จะถูกกับสภาพสังขารของคุณหลวงหรือเปล่า เท่าที่นายก้านและบริวารแอบพิจารณาดู ทุกคนมีความเห็นว่าท่านอ้วนได้อ้วนดี มาวันแรกท่านผอมโกงโก้เหมือนไม้เสียบผี อยู่ไปอยู่มาแค่เจ็ดวันอ้วนเหมือนผีขึ้นอืด ทั้งๆที่ไม่ได้กินอาหารสักคำน้ำสักหยด นายก้านต้องการเอาใจหาอะไรดีๆมาให้กินก็ถูกปฏิเสธ ท่านออกตัวว่าคนแก่เฒ่าเหลาเย ไม่ต้องกินอะไรนักหนาก็อยู่ได้เป็นเดือนๆนายก้านอยากได้เงินเป็นพันล้าน ถึงไม่เชื่อก็ไม่ฝืนใจบีบบังคับ ในม่องผู้เป็นโจรหน่วยจรยุทธ์ ไม่อยู่นิ่งในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ป้องกันตำรวจไม่ให้สืบจากโทรศัพท์ถึงต้นต่อขุนโจรเรียกค่าไถ่ บัดนี้เขาเดินทางคืนสู่ภูมิลำเนาคือเมืองตราด เพื่อรายงานความสำเร็จให้ลูกพี่ก้านทราบ นายก้านจึงรู้ว่า ทางลูกหลานของคุณหลวงยอมศิโรราบกับพวกโจรแล้ว ยอมส่งพินัยกรรมฉบับในครอบครอง ผ่านมือในม่องเมื่อถึงคุณหลวงบิดา ในม่อง ส่งให้นายก้านนำไปน้อมมอบให้คุณหลวงอีกต่อหนึ่ง เท่าที่ทุกฝ่ายยินยอมทำตามบัญชาคุณหลวงโดยดี เพราะทุกฝ่ายก็ต้องการมีส่วนแบ่งในเงินมรดกของท่าน นายก้านเดินนำหน้าทนายความ นายม่องกับบริวารทุกชีวิตที่อยู่ในแก๊งของตน ขึ้นบันไดไปพบคุณหลวง ซึ่งนอนแน่นิ่งบนชั้นสองของเรือนครึ่งตึกครึ่งไม้ เวลาขณะนั้นเป็นตอนกลางดึก ไปถึงแล้วนายก้านคุกเข่าน้อมร่างยื่นพินัยกรรมให้ คุณหลวงปรือตาขึ้นดู ดูก็เห็นว่าเป็นของจริง จึงสั่งให้เผาทิ้งเสีย นายก้านรีบควักไฟแช็กแก๊สขึ้นมาจุดเผาในทันใด ครู่เดียวพินัยกรรมก็มอดไหม้เป็นผงธุลี คุณหลวงกล่าวขึ้นเสียงแหบแห้งอย่างสะใจ
ฉันตายไป โดยไม่มีพินัยกรรมแบ่งมรดก ไอ้พวกลูกชั่วช้าหลานเลวทราม ย่อมต้องแข่งแย่งช่วงชิงมรดกกันแหลกลาน อย่างน้อยขึ้นโรงขึ้นศาล อย่างมากฆ่าแกงกันตายเป็นบือ ฉันสะใจเหลือเกิน ที่ได้มอบบทเรียนให้ไอ้พวกเนรคุณเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
คณะโจรเรียกค่าไถ่ได้แต่นิ่งฟังไม่เอ่ยปาก ในม่องเพิ่งเดินทางกลับมาจากนครสวรรค์ เห็นคุณหลวงเป็นคำรบแรก รู้สึกสังหรณ์อัปมงคลจนบอกไม่ถูก เขาแปลกใจที่ลูกพี่ก้านกับเพื่อนร่วมแก๊ง ไม่สงสัยในความอ้วนอืดของคุณหลวงสักคนเดียว สำหรับมุมมองของในม่อง คุณหลวงคือผีขึ้นอืดเราดีๆนี่เอง ใบหน้าบวมจนจะปริน้ำเหลืองเยิ้มอยู่รอมร่อ สังขารที่ห่มด้วยกระสอบข้าวสารก็บวมเป่งพุงบานเหมือนผีขึ้นเต็มที ส่วนในก้านความสนใจของเขาก็เหมือนกับบริวารที่อยู่ด้วยกันตลอด เจ็ดแปด วัน คือทำตามความต้องการของคุณหลวงทุกอย่าง บัดนี้คุณหลวงสมมาตรปรารถนาแล้ว ฝ่ายโจรก็เชิญทนายโจรมารออยู่ ในก้าน จึงพูดเป็นเชิงเตือนความทรงจำของท่าน กระผมและพวกพ้อง ร่วมกันดัดสันดานบุตรหลานสมประสงค์ของคุณหลวงแล้ว ตอนนี้ทนายความอดีตมหาโจรก็อยู่ที่นี่ คุณหลวงจะทำพินัยกรรมฉบับสุดท้ายก็สะดวกทุกอย่าง เชิญเอ่ยประโยชน์อันล้ำค่าให้ทนายเขาจดบันทึกลงในพินัยกรรมได้แล้วกระมังขอรับ คุณหลวงนอนสงบนิ่ง เหมือนศพที่ไม่มีวันเอ่ยเอื้อนเจรจาภาษามนุษย์ได้อีก นิ่งอยู่นานแสนนาน จึงมีเสียงแหบๆแว่วจากร่างนอนแซวอยู่ใต้กระสอบข้าวสาร
ในการช่างสื่อแท้ๆนะในการนะ
หมายความว่าอะไรขอรับคุณหลวง เป็นครั้งแรกที่คุณหลวงยิ้มน้อยๆยิ้มที่ทำให้หนอนขนาดเป้งๆสองตัวหล่นลงมาจากมุมปากของท่าน เริ่มไต่กระดึบกระดึบอยู่บนหมอนซึ่งท่านหนุนศีรษะอยู่
ไอ้ฉันนะ เจ็บใจลูกหลาน จึงยืมมือในการให้ช่วยแก้เผ็ดแทนฉัน แต่น่าขำไหมล่ะว่า ในการกับพวก ไม่ยักรู้ว่าคนอย่างฉันนะหรือ จะยอมให้เงินพวกโจรเป็นพันล้าน
อ้าวไงพูดกลับกรอกเสียสุนัขอย่างนั้นละขอรับ
ใครบอก กลับกรอกเสียเมื่อไหร่ เขาเรียกว่าผีหลอกตั้งหากล่ะ ธรรมเนียมของผีย่อมต้องหลอกหลอนคนเสมอ ฉันมองเท่งตั้งแต่วันที่พวกนายการฉุดกระชากลากถึงเอาตัวลงจากเตียงมาขึ้นรถ ตอนอยู่ในระหว่างทาง ฉันกลายเป็นผีพยาบาท กะว่าต้องหลอกพวกนายการให้เสียหมาทีเดียว ฉันจึงยืมมือนายการทำงานให้ ลงท้ายด้วยการชักดาบค่าแรงที่เคยบอกว่าจะให้ นี่ปะไรล่ะที่เขาเรียกว่าผีหลอกล่ะในการเอ๋ย
ขุนโจรเรียกค่าไถ่โกรธจนหนวดกระดิก เขาไม่เชื่อเรื่องที่คุณหลวงบอกว่าท่านกลายเป็นผีเป็นสาง ถ้าเบี้ยวกันซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้ มันก็ต้องเล่นเจ็บๆให้สำนึกกลาหัวบ้าง เมื่อไม่มีอะไรต้องเกรงใจ นายก้านจึงเอื้อมมือไปกระชากกระสอบข้าวสารที่เคยอุทิศให้คุณหลวงได้ห่มป้องกันความหนาว จะลงทัณฑ์ท่านด้วยมาตรการหฤโหดเฮ้ย อะไรของมันกันวะเนี่ย โจรเรียกค่าไถ่ส่งเสียงอุทานเป็นเสียงเดียวกันทั้งแก๊ง ไม่อุทานเห็นทีจะไม่ได้แน่ คุณหลวง อยู่ในสภาพขึ้นอืดเต็มที่ มีหนอนตัวอ้วนๆขึ้นยุบยับเต็มไปหมด กลิ่นเหม็นซึ่งถูกกระสอบปิดบังเอาไว้พลันกระจายไปทั่วห้อง คุณหลวงตายกลายเป็นผีไปแล้วจริงๆเป็นผีที่เฮี้ยนมากเพราะยังพูดได้วางแผนอะไรต่อมิอะไรได้เหมือนมนุษย์หัวเส โจรเจอผี ฝ่ายโจรจำเป็นต้องถอยกรุดๆไปรวมกันเป็นกระจุกอยู่ที่หัวบันได ปรากฏว่าคุณหลวงสำแดงเดชในความเป็นผีครั้งสุดท้าย ด้วยการลุกพรวดขึ้นยืนจังก้าบนเสื่อจันทบูร เท่านั้นเองโจรเรียกค่าไถ่ตั้งแต่ในก้านหัวหน้าใหญ่ ในม่องหน่วยจรยุทธ์และบริวารทุกชีวิตต่างคนต่างวิ่งลงบันไดแข่งกันโครมคราม จนบันไดวิดจะถล่มทลาย ถึงชั้นล่างแล้ว ยังแข่งขันกวยอ้าวออกจากบ้าน กระทั่งหายลับไปในสวนยางท่วนทั่วทุกตัวโจร เสียงตึงตังตูมตามที่ชั้นบนจึงดังขึ้น เนื่องจากวิญญาณอาฆาตของคุณหลวง ได้อำลาร่างขึ้นอืดไปสู่ที่ชอบที่ชอบตามเวลานุเวรของท่าน ศพท่านเมื่อไม่มีอะไรสิงอยู่จึงล้มฟาดเหมือนท่อนไม้ต้องลมพายุพัดกระโชก